โอ้โหวันนี้ครับต้องบอกครับมาดูจังหวะวินาทีที่ชนาธิปสงกระสินครับโดนขี่คอละครับแต่สุดท้ายจบด้วยใบแดงของชนาธิปสงกระสินครับเหลือจะเชื่อครับภาพแบบนี้เนี่ยไม่มีใครคาดละครับว่าชนาธิปจะถูกใบแดงแต่ว่าคราวนี้ละครับขี่กันขนาดนี้มันก็ต้องบอกว่าช็อกกันไปเลยทีเดียวนะครับในขณะเดียวกันบุรีรัมย์ครับกับโค้ชใหม่เอาชนะในศึกไทยลีกแบบหืดจับนิดหน่อยแต่ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งต้องบอกว่าหลังจากนี้อาเซียนคือฟีฟ่าแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันได้นะครับแต่ตอนนี้นะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับทุกท่านฮะเอาละครับต้องบอกว่าล่าสุดเลยเนี่ยฟีฟ่าครับลงแล้วนะครับอย่างเป็นทางการในโปรแกรมแล้วครับหลังจากนี้ไปในการเตะชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยนะครับต้องบอกว่าจะเป็นฟีฟ่าอาเซียนคัพไปเลยนะครับจันนี่อินฟันติโนครับประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติเนี่ยประกาศชัดเจนนะครับก็ต้องบอกว่าคราวนี้มันจะเป็นโปรแกรมใหญ่แล้วเพราะว่ามันอยู่ในฟีฟ่าเดย์จะทำอะไรก็แล้วแต่มีผลมีค่าสัมประสิทธิ์นะครับเพราะว่าการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 เนี่ยที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเขามีการลงนามทำ MOU กับเลขาธิการอาเซียนและมีนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเนี่ยเป็นพยานด้วยว่าอินฟันติโนเนี่ยกล่าวว่านะครับการแข่งขันรายการนี้ได้รับความเห็นชอบจากทั้ง 11 ประเทศสมาชิกอาเซียนเรียกได้ว่าสะเทือนฟีฟ่ากันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะจัดขึ้นภายใต้ปฏิทินการแข่งขันอย่างเป็นทางการของฟีฟ่าจะได้เอานักเตะดีๆเข้ามาเล่นในอาเซียนได้นะครับมันจะได้เบรกได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีทั้งข้อดีข้อเสียคือถ้าข้อดีมันก็คือนักเตะมาได้แน่นอนคือปกติแล้วชิงแชมป์อาเซียนมันเหมือนมาไม่ได้อะแล้วมันก็นอกโปรแกรมมันยากมากนะครับและก็ไม่ได้มีความสำคัญที่เราจะไปให้ความสำคัญเยอะแต่ว่าตอนนี้โอ้โหจัดใหญ่ครับอาเซียนก็บอกว่าเป็นโปรแกรมทองว่ามันเป็นฟีฟ่าเดย์เพราะฉะนั้นต้องเอาชนะให้ได้ทุกการแข่งขันอะไรประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องรูปแบบการจัดการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาอธิบายเพิ่มเติมอีกทีว่าจะเตะแบบไหนในช่วงฟีฟ่าเดย์เนี่ยเพราะมันหลายนัดไงนะครับมันอาจจะต้องค่อมวันค่อมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองมาดูกันอีกทีว่ามันสามารถจัดแบบไหนได้บ้างนะครับสำหรับโปรแกรมแบบนี้แต่อะถือว่ายกระดับเป็นอินเตอร์ขึ้นมาแล้วกันนะครับ เอาละครับเรามาดูเกมที่ต้องบอกว่าเป็นประเด็นกันก่อนดีกว่าครับโอ้โหแค่เริ่มเกมมานี่ก็จะเดือดซะแล้วครับคู่ระหว่าง BG เนี่ยครับไปเยือนสุโขทัยครับคือเกมนี้มันมีดราม่าเยอะนะมีหลายเหตุการณ์ให้ได้ติดตามเยอะนะครับเดี๋ยวลองดูกันดีๆแล้วกันว่าเฮ้ยมันเป็นแบบไหนอย่างไรแต่ตอนนี้นี่เกือบไปแล้วจังหวะนี้ครับผู้รักษาประตูสุโขทัยครับกิติพัฒน์นะเอา เมื่อกี้จะพลาดแต่ตอนนี้จะได้ซะแล้วครับเรียบร้อยเลยครับเอเลียสครับคือภาพมันตัดมาปุ๊บมันชนเข้าไปเลยฮะโอ้น่าจะเป็นอภิชาติมั้งที่เปิดเข้ามาเนี่ยนะครับคือ BG วันนี้ออกแนวแบบ ช้านิดนึงนะแต่ว่าต้องบอกว่าจังหวะนี้พอมันตัดมาปุ๊บมันเข้าเลย tap in เข้าไปเลยนะครับสรานนท์ก็หมดสิทธิ์เซฟแต่นำได้ไม่นานเท่านั้นนะครับทางสุโขทัยทาง BG มาได้ประตูตีเสมอ จากเด็กโดอินั่นเองนะครับคือดาวซันโวสิงคโปร์เนี่ยแหมจะเรียกเด็กดอยนะครับโดอิครับก็ซันโวให้กับ BG เนี่ยตีเสมอเป็น 1-1 ครับแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับคือดุเดือดตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วแต่ทีนี้เนี่ยครึ่งแรกมันยังไม่ได้มีจังหวะดราม่าแต่เดี๋ยวดูครึ่งหลังนะเริ่มมาก็ดราม่าเลยนะครับกรรมการวันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทุกท่านคิดเห็นยังไงเกะกะหรือเปล่านี่ไงเกะกะหรือเปล่าอยู่ตรงนี้ครับโอ้โหแล้วไปขวางแบบนั้นนะครับ โอ้แล้วมันเนี่ยไปแล้วบาโจ้จะนำพาไปสู่ประตูหรือเปล่าเดี๋ยวดูโยกมาแล้วกดเต็มข้อโอ้โหยิงโคตรสวยอะลูกเนี้ยโอ้โหแล้วเสียประตูจริงๆด้วยบาเจอร์มาแล้วครับแล้วโอ้โหแล้วแตะแล้วโยกเข้าในหลอกชนาธิปนะครับหลอกใครไม่หลอกหลอกชนาธิปซะด้วยครับรัชนาธครับโอ้แล้วโยกสวยมากรัชนาธโอ้โหลูกนี้ทีเด็ดจริงอันนี้ทีเด็ดจริงๆเลยนะครับเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้ชี้เลยเห็นไหมโค้ชโดนัทนะครับโอ้โหโค้ชโดนัทและผู้ตัดสินก็เลยบอกว่าไม่ได้ตั้งใจแต่ผมถือว่าเป็นอุปกรณ์ในสนามไงหลบเอาเองแต่ดูครับฉัตรมงคลโอ้โห ไป tackle กรรมการแล้วเนี่ยต่างมาโวยเลยครับผู้เล่น BG ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นตรงนี้หน่อยครับผู้ตัดสินครับมาอยู่ตรงนี้โอ้ย แหมพูดยากจริงแต่แกก็จะไปรีวิวให้นะแกก็จะไปดู VAR ให้นะครับ แหม ต้องบอกเลยครับว่าพอมันมีประเด็นนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยแฟนๆของ BG ก็ไม่ happy แล้วมาต่อด้วยประเด็นตรงนี้เดี๋ยวดูครับนี่ขี่ม้าส่งเมืองโอ้ ผู้บรรยายบอกว่าขี่ม้าส่งเมืองครับเป็นไงแล้วก็ต้องบอกครับว่าจังหวะนี้เนี่ยโอ้โหแกขี่นานน่ะพอขี่นานเนี่ยจังหวะชนาธิปเขาก็มาอธิบายอะครับซึ่งเอาจริงหลังเกมตรงนี้เขามีพูดไว้แล้วว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปสอกหรืออะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นจังหวะอยากสะบัดเฉยๆจะให้น้องหล่นลงไปแต่ว่าพอถ้ามันไปดูรีเพย์มันก็ตามนั้นนะครับคือชนาธิปก็ต้องบอกนะครับว่า ตั้งใจเล่นฟุตบอลแต่ว่ามันขี่นานไงมันจะปล่อยมันจะไปต่อนะครับแต่ว่าพอไปดูสโลว์แล้วภาพมันก็จะเป็นประมาณอย่างที่เห็นเนี่ยแหละคือยิ่งช้ามันก็ยิ่งจะเป็นภาพค้างถูกไหมฮะแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีหลายจังหวะที่มันเป่าแล้วมันหงุดหงิดอะแล้วมันพอมาจังหวะนี้เนี่ยมันก็มาโดนอีกดอกเนี่ยจนชนาธิปก็บอกว่าจะอธิบายเนี่ยบอกว่าไม่ได้ทำนะครับไม่ได้ตั้งใจจะไปสอกอ้าวแต่กรรมการก็ไม่ฟังก็นั่นนะฮะ ประมาณนั้นโหมันก็เดือดนะเป่าแบบนี้ใครก็เดือดเอาจริงนะครับชนาธิปนี่ไม่เคยเห็นชนาธิปโมโหใครขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ยโอ้ดีนะเพื่อนมาห้ามนะ พี่เจก็ยั่วอะว่ากันไปตามนั้นครับตรงนี้เอาแล้วพอผู้เล่นน้อยกว่าก็นั่นแหละครับแล้วไปบุกใส่เขาก็มาปิดบัญชี 3-1 ไม่เหลือครับ โอ้ เรียบร้อยเลยครับก็ต้องตามนั้นนะอ้าวไปดูอีกคู่หนึ่งครับไปดูอีกคู่หนึ่งนะ ก็ต้องบอกว่าบุรีรัมย์ครับโค้ชใหม่เดี๋ยวมาดูในศึกไทยลีกทำได้ดีไหมอันนี้เกมเนี้ยผมดู ค่อนข้างนานเลยนะต้องบอกว่า ยังไม่ smooth เหมือนช่วงออสมาลอสนะที่จะแบบเขาทำมานานไงแล้วเขาก็รู้ทรงแต่อันนี้ยังมีจังหวะที่ต้องปรับนะครับกับกุนซือคนใหม่อยู่ คือมันยังไม่เข้ามาร์คแจ็คสันเนี่ยคือแบบดูแล้วมันยังมีจังหวะ ยังต้องสมกึกสมกักกันอยู่นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วประตูมาครับประตูมาครับโกรันคาวซิสเล่นดีมากคือโกรันคาวซิสโดดเด่น ในแผงมิดฟิลด์ตรงกลางของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็กับโค้ชคนนี้เลยคือคาดได้เลยว่านี่คือตัวหลักและเบอร์หนึ่งของทางบุรีรัมย์แล้วธีราทรครับธีราทรก็ลงสนามวันนี้ก็ยอดเยี่ยมครับแต่จังหวะนี้จะให้ดูหลายๆคนสงสัยว่าจุดโทษหรือเปล่าก็เลยเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็คือจังหวะที่บิโซลี่โดนรวบลงไปนะครับ แล้วก็ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษวิชยะเนี่ยบอกว่าโดนบอลอาจารย์แต่มันก็โดนนะเมื่อกี้คือแต่เขาก็ต้องไป recheck ก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงให้เขาไปดู VAR ก่อนแต่ว่าตอนแรกเขาเป่าเป็นจุดโทษแล้วไง นะครับซึ่งจะจุดโทษหรือเปล่าก็เดี๋ยวว่ากัน นะเนี่ยเขาก็มาเช็คให้ดูว่ามือถึงบอลนะครับแต่ว่าตัวเนี่ยมันอาจจะมีแรงเฉื่อยอะไรอย่างเงี้ย นะก็ น่าที่จะเข้าใจละตามนั้นนะครับนี่ฮะ นี่ บิโซลี่อ้าวล้มลงไปแบบนี้ก็ น่าจะไม่ให้อยู่แล้วนะครับภาพมันค่อนข้างที่จะชัดเจนครับภาพมันค่อนข้างที่จะชัดเจนครับมาตบ ออกไปแบบนี้แล้วก็อาจจะมีตัวปะทะไปแต่ถึงบอลก่อนครับผู้ตัดสินก็ต้องดูครับมาว่าไงครับอาจารย์ วาดครับวาดแล้วก็ไม่ให้ครับก็ตามนั้นแหละครับตามภาพเลยเนาะ บิโซลี่ก็เซ็งครับแต่ว่านำ 1-0 ไม่พอสิตอนนี้จะโดนเขาแล้วเปิดเข้ามาแล้วก็เป็นเรียบร้อยสหรัฐครับเป็น 1-1 ครับโอ้โห แล้วยิงดีด้วย นะครับแล้วก็มาเฮลั่นๆกันเดี๋ยวดูท่าดีใจครับนั่งครับนั่งครับอ้าวนั่งก่อนใจเย็นล้อมวงเพื่อนนะ จังหวะเปิดมาตรงนี้หม่งมายังไม่ขาดครับพอยังไม่ขาดเสร็จโยกเปิด นี่ เปิดได้เข้าล็อกมาแล้วขึ้นไม่มีใครขึ้นเลยฮะพอไม่ขึ้นก็เสร็จเสา2เลยครับ 1-1 ครับแต่ว่าบุรีรัมย์อย่างที่บอกว่ายังไงก็บุรีรัมย์เล่นในบ้านก็โอ้โหคนดูโคตรเยอะเอาจริงแล้วดูจังหวะธีราทรเปิดนะเปิดดีมากครับแล้วบิโซลี่ครับนี่50ประตูเร็วที่สุดในไทยลีกแล้วนะครับ52เกม50ประตูโคตรเดือดแล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้ไปเลยนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ